โครงการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตโดยมูลนิธิคาราบาว เครื่องดื่ม CARABAODANG และมาถึงช่วงสุดท้ายของการออดิชั่นในวันที่ 3 เป็นยังไงกันบ้างครับกับน้องๆทุกวงทั้งสนุกสนานและมันไปพร้อมๆกัน แต่เรายังมีน้องๆอีกหนึ่งวงที่ยังรอพวกเราอยู่ อย่ามัวรอช้ากันเลยดีกว่า ไปพบกับพวกเขาได้เลยครับ
ทหารอีกแล้วอะ
สวัสดีครับ พวกเราวงซีล็อกครับ
อ๋อสวัสดีครับ ห้าหนุ่มจากชลบุรี
วันนี้เอาเพลงบัวลอยมาแข่งครับ
เหตุผลที่เลือกเพลงก็คือเราอยากให้ทุกคนเห็นว่าคำว่าบัวลอยเนี่ยคือคนที่นึกถึงคนอื่นมากกว่าตัวเอง
พวกเราได้นำบัวลอยจากเวอร์ชันต้นฉบับเนี่ยมา arrange เป็นเวอร์ชันของพวกเรานะครับ แต่ว่าก็ยังมีกลิ่นไอของจากต้นฉบับอยู่แล้วครับ
ใช่ใช่
ก็ ที่ตัดสินใจมาประกวดเวทีนี้ครับเพราะว่าเคยลงประกวดในซีซั่น2แต่ก็รู้สึกว่าแบบยังอยากเล่นอีกครับ <laughs> ก็เลยชวนเพื่อนๆเข้ามาประกวดอยากจะลองอีกสักตั้งครับ
ก็ขอแรงเชียร์แรงใจจากทางบ้านด้วยนะครับ รับรองพวกเราขึ้นเวทีวันนี้ มันแน่นอนครับ
งั้นถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
ขอบคุณครับ บัวลอย ชายชาติทหารผู้ที่มีร่างกายไม่สมประกอบ แต่มีความรักเพื่อน รักพี่น้อง รักชาติ รักแผ่นดิน นี่แหละ คือความยิ่งใหญ่ของชายชาติทหารผู้นี้ โลกนี้จะมีสักกี่คน ที่ทำตัวหลุดพ้นดังคนที่ชื่อ บัวลอย บัวลอย บัวลอยเขาเป็นชายหนุ่มตาเลยหลังคุมเดอเดอดาดา รูปร่างแม่ไม่โซภาดาจิตใจเล้าฟ้าดังสมยาบัวลอย เพื่อนคุยยามเพื่อนว่าเว เป็นพ่อครัวยามเพื่อนหิวโหย เป็นหมอใหญ่ยามเพื่อนโอดโอยหายุงยามารักษาบรรเทา วันหนึ่งมีเสียงปืนคำรามบัวลอยถูกหามมาในเปลผ้าใบ ยังละเมอห่วงว่าใครเป็นอะไรคือคำพูดสุดท้ายของชายชื่อบัวลอย ก็ตั้งแต่วันนั้นยันวันนี้แสงตะเกียงริบหรี่ที่บ้านไร่ปลายดอย ก็ไม่มีชายคนที่ชื่อบัวลอยความเหงาหงอยคอยเข้าปกคลุม โลกนี้ไม่สมประกอบเพราะบางคนชอบเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน โลกนี้มีสักกี่คนเป็นบัวหลุดพ้นดังคนชื่อบัวลอย โลกนี้ไม่สมประกอบเพราะบางคนชอบเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน โลกนี้มีสักกี่คนเป็นบัวหลุดพ้นหนึ่งคนชื่อบัวลอยบัวลอย บัวลอย ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับวง Xerox ครับ โอ้โห ใส่กันยับเลย ตอนนี้ 10 คะแนน ลองฟังความคิดเห็นครับ
เขาใช้เครื่องดนตรีได้คุ้มทุกเครื่องมือ เขารู้วิธีว่าเวลาจะเปลี่ยน groove ของแต่ละจังหวะ เขาเลือกใช้เสียงที่ถูกต้อง และผมขอบอกเลยว่า ถ้าพวกคุณไม่หยุดเล่นดนตรี พวกคุณคืออนาคตของนักดนตรีประเทศไทย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เด่งครับ
วงนี้จัด balance ได้ดีมากนะครับ
ครับ
การที่เล่นกีตาร์คนเดียวเนี่ย sound จะเอาไม่ค่อยอยู่ แต่ว่ามือกีตาร์คนนี้เนี่ยปรับ sound ได้ดี แล้วก็ เล่นดีด้วย ไม่ใช่ว่าปรับ sound ดีอย่างเดียวเล่นดีด้วยมีทั้งพริ้วแล้วก็มีทั้งลูกเล่นที่แพรวๆที่น่าประทับใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็พลังของวงที่ส่งมารวมทั้งการแสดงต่างๆ ผมว่ามันค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียว
ขอบคุณพี่แมวครับ ย้ำนะครับว่าตอนนี้มีอยู่ 10 คะแนน แล้วถ้ามันไม่มีอะไรผิดพลาดจริงๆ น่าจะเข้ารอบ เป็นกำลังใจให้นะครับ เริ่มจากครูอ้วนนะครับ ให้มาแล้ว 3 คะแนนครับ คะแนนจะยังคงอยู่เท่าเดิม หรือลดลงครับ
เท่าเดิมค่ะ
เท่าเดิมครับ ลุ้นกันต่อไป พี่แมวครับ ยังคงจะให้น้องๆเท่าเดิม เพิ่ม หรือว่าลดครับ
เท่าเดิมครับ
เท่าเดิมครับ ต้องบอกคุณก่อนนะครับตอนนี้ไม่สามารถได้12คะแนนเต็มแล้วนะครับแต่9คะแนนถือว่าเข้ารอบซึ่งตอนนี้คุณมีอยู่10พี่หนึ่งจักรวาลครับ คะแนนจะยังคงอยู่เท่าเดิม หรือ ลดลงครับ
เท่าเดิมแล้วกัน
เท่าเดิมครับ
ขอบคุณครับ
ยังคงอยู่ที่10คะแนนครับถ้าคะแนนเป็นแบบนี้ เข้ารอบแน่ๆป๋าจะเป็นคนตัดสินครับ กรณีเดียวที่คุณจะตกรอบคือป๋าลดคะแนนลงทั้งหมด นอกนั้นคุณเข้ารอบทั้งหมดเลย ขอให้โชคดีครับ ป๋าเขียวครับ เท่าเดิมเพิ่ม หรือว่าลดครับ
อ่ะเอาไปอีกหนึ่ง
โลกนี้มีสมประกอบตัวบางคนชอบเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน โลกนี้มีสักกี่คนเป็นบัวหลุดพ้นนั้นคนชื่อ
ขอเสียงปรบมือกับวงซีร็อกด้วยครับ
ขอบคุณครับ
สุดยอด
วันนี้เราก็ได้ ผ่านเข้ารอบแล้ว แล้วก็ตามเชียร์พวกเราในรอบต่อไปนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆทีมด้วย
จดจำไว้ในความทรงจำความบอบช้ำของตัวเราเอง นักรบคือนักรบนักสู้แห่งกรุงศรี
นักร้องบอกว่าวันนี้ผมต้องการแค่เล่นให้ทุกคนสนุก แต่พี่จะบอกว่า น้องไม่ใช่เล่นแค่สนุกอะเล่นโคตรดี